มาจ้าพี่น้องร้อนๆเลยจ้ามานี่มา มาดู ร้อนๆเลยจ้ามาเด้อมากินไอ้กระเพาะปลาละกันจ้า เด้อมาเด้อกระเพาะปลาจ้าร้อนๆ อืมอร่อยอร่อยพี่น้องมามาจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าคุณพ่อแม่พี่น้อง เออ วันนี้ย่าดาวนอร์เวย์กลับมาอีกแล้วจ้า จิมาชวนทำไอ้กระเพาะปลากิน ออกไปข้างนอกนั่งรถไปซื้อ อาหารกักตุนไว้นั่นแหละจ้ะไปซื้อผักซื้อไอ้ผักเลยไม่มีก็เลยได้แต่ของแห้งของกักตุนไว้ไว้ ไว้นานๆลมมันแรงพี่น้องเมารถที่นี่ขนาดอยู่ใกล้ๆแค่นี้น่ะ ลมมันแรงมันพัดรถบุ่มบุ่มเลยเมารถ โอเคจ้ะมาทำแล้วกันเนาะจ้ะ ทำกระเพาะปลาจ้ะวันนี้ทำกระเพาะปลาแบบง่ายๆสไตล์ย่าดาวคือเก่า มาจ้ะมีอะไรก็ทำอย่างนั้นแหละไม่ต้องไป คบ ดอกจ้ะมีอะไรเราก็ทำไปเพราะมันได้กินมาจ้ะไปดูกันเนาะ นี่คือไอ้หน่อไม้จ้ะ นี่กระเพาะ นี่กระเพาะปลาจ้ะ ไข่นกกระทาจ้า เห็ดหอมจ้า รากผักชีพร้อมต้นจ้ารากเราเอาใส่หม้อต้ม เออ ใบมันเราก็เอาไว้ใส่ตอนเราจะกินจ้ะ แล้วที่ของปรุงรสก็มีนี่จ้ะ ไอ้คะนอรสไก่ น่องไอ้อกไก่ปีกไก่แช่แข็งจ้า ไก่แช่แข็ง แค่เอามาให้ดูเฉย แล้วก็น้ำตาลจ้า เราญาติที่ใส่เส้นหมี่พันมันอิ่มจ้านี่เส้นหมี่จ้า เส้นหมี่จ้า แป้งข้าวโพดจ้าถ้าไม่มีก็ใช้แป้งมันแทนได้จ้าพี่น้องไม่ต้องกังวลจ้า ถั่วงอกย่าเพาะเองจ้า โอเคเนาะมาลงมือทำกันเลยจ้าที่นี่ ย่าก็ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อ กระเพาะปลาไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ไก่ใส่ มีหวนๆเลย ย่าก็เอาไก่เอาเห็ดใส่แล้วจ้า ไก่นางเห็ดที่แล้วเราก็จะไว้ฉีกที่หลังเนาะ ทำแบบง่ายๆเด้อจ้า ทีนี้เราก็มาใส่กระเพาะปลาลงไปจ้ะ กระเพาะปลายากกับนี่ทำไปหลายอย่างเนี่ย กระเพาะปลาแล้วก็จะเพิ่งใส่หมด เราทำกินขั้วใหญ่เราก็ทำกินแบบง่ายๆแล้วก็ นั่นจ้ะ กระเพาะปลาลงไป ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ หน่อไม้จ้ะ ใส่หมดนี่แหละเนาะ ตักตอน ตักเอาตอนไก่ไว้แขกก่อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรก็ทำกินไปพี่น้องทำง่ายๆสไตล์ย่าดาวนี่แหละจ้ะ แล้วก็เราก็ชิมรสตามตามเราชอบจ้ะพี่น้อง ทำมันง่ายๆ อืมเข้มข้นจ้ะ เข้มข้นเข้มข้น ใส่ขน้อยจักหน่อยเนาะ นี่เราก็จะใส่แป้งมันและแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำเลยจ้ะพี่น้อง ค่อยๆใส่ไปจ้ะ มันเข้มข้นให้มันเหนียวหนืด คนให้มันน่าสุกจ้ะ นี่เราไก่เย็นเราก็ฉีกไก่แค่นั้น แล้วเครื่องปรุงเราก็ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวแหละ ไม่อยากจะใส่ไอ้ ไอ้เส้นนี่นี่ดาจ้ะ เส้นหมี่ ตอนนี้ หม้อเราก็เดือดแล้วจ้ะทีนี้เราก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ไอ้ไก่ที่ฉีกแล้วลงไปจ้ะ ปรุงได้ที่แล้ว ใส่ไข่นกกระทาลงไปจ้ะ เส้นไก่ย่างก็กำลังลวกกันพี่น้อง นี่เราก็ปิดไฟได้แหละ ทีนี้เครื่องปรุงเราก็ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ เส้นก็สุกแล้วจ้ะ บางคนไม่ชอบใส่เส้นก็ไม่ใส่เลยจ้ะ แต่ย่าที่ใส่ ย่าอยากกินมันอิ่มอยู่ท้องจ้ะ เส้นจ้ะ อยากกินใส่เส้นเด็กเส้น <laughs> เออกระเพาะปลาย่าดาวจ้ะ ทำง่ายๆสไตล์ย่าดาวกระเพาะปลา นี่พี่น้อง มีอะไรก็ใส่กันถ้าคนไม่มี ถ้าคนไม่มีไข่นกกระทาก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้จ้ะพี่น้องทำกินตามสบายจ้ะ ย่าชอบแทะกระดูกจ้ะ มาเด้อจ้า กระเพาะปลาเราก็เสร็จแล้วจ้ะ สุดกระเพาะปลาเราก็เสร็จแล้ว มาจ้ะที่นี่เสร็จแล้ว นี่เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะจ้ะ พริกผงลงไปนับแรกของย่า พริกผงจ้ะ พริกผง ขาดไม่ได้กระเทียมเจียวจ้ะ เทียมเจียวเจียวลูกเจียวให้เมื่อวานนี่ ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละพี่น้อง ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ ใส่กระเทียมเจียวไปหลายๆ เทียมเจียวหลายๆกระเทียมหอมๆ แล้วก็พริกไทยจ้า พริกไทยจ้ะ ใส่ผักชีลงไปโอ้ยหอมพริกไทย ผักชีลงไปโรยไป น้ำตาลจ้ะ ย่าใส่น้ำตาลไปย่าไม่หวานพอตอนนี้ ก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูจ้า เย้ที่นี่ น้ำปลาตามไปจ้าน้ำปลา ถั่วงอกจ้า มาเด้อมาเด้อที่นี่ มาจ้าพี่น้องร้อนๆเลยจ้ามานี่มา มาดู ร้อนๆเลยจ้ามาเด้อมากินไอ้กระเพาะปลาละกันจ้า กระเพาะปลาใส่ไก่ มาดูใกล้ๆกันจ้ามา มันหมุนได้เนาะ <laughs> คันนั้นมันต่ำโพดพี่น้องคันไม่ใส่นี่ก็ได้ เอาใส่ข้างล่างดีมั้ย เด้อมาเด้อกระเพาะปลาจ้ะร้อนๆ มามามา น่าอร่อยจะน้ำลายไหลละ อืมเยี่ยมเยี่ยมเนาะอร่อยมากจ้ะอืม ลองทำกินด้วยจ้ะอร่อยเลย ไข่จ้ะ ไข่นกกระทาจ้ะพี่น้อง อืมหอม อืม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  อร่อยเลยจ้ะพี่น้อง เยี่ยมมากเลยจ้ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยอร่อยโอ้ยหกสาดเลยพี่น้อง หิวหลาย มาเด้อมาเด้อหิวหิวจ้ะ กำลังหิวหิวเลย อืมอร่อยอร่อยพี่น้องมามาจ้ะพี่น้อง โอเคละพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ลองทำกินดูนะจ้ากะเพาะปลาง่ายๆสไตล์ย่าดาวมีอะไรก็ทำแบบที่ว่านี่แหละไม่ต้องว่าจะของครบไม่ต้องรอของครบก็ไม่ได้กินนักจ้ะ แล้วเราจะไปกินข้างนอกก็ไปลำบาก หาทำกินเองจ้ะในสถานการณ์แบบนี้ช่วยเหลือตัวเองเนาะ ทำก็ทำเผื่อครอบครัวเราไม่ชอบอันไหนก็คือเขาชอบอันไหนเราก็ค่อยดัดแปลงใส่เอา มีอะไรไม่มีอะไรเราก็ทำกินได้คือเก่าจ้ะให้แต่มันมีตัวรักกระเพาะปลาก็ไอ้ กับเท่านั้นแหละแล้วผักที่เราอยากกินใส่ตามใจเราชอบจ้ะเก๋จ้ะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้จ้า ถูกใจไม่ถูกใจก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยจ้ากดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดา จะได้พามาทำอยู่ทำกินหาอยู่หากินกันอีกเนาะดัดแปลงกินเอาจ้ะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง